ไหมคนเต็มร้านเลยอย่างเงี้ยเราจะได้กินไหมเนี่ยเรากัดเรานี่หว่า เราหลบมันไม่ได้เลยอะ
Nice try. Nicole, take a break.
Alpha, Omega, my badass. Go.
เมื่อฉันรอเกมนี้มา ประมาณเดือนหนึ่ง ประมาณ 3.55 กิกะไบต์ แต่ iPad ฉันยังไหวอยู่จ้า ตอนนี้ก็รอมาประมาณเกือบ 10 นาทีแล้วในการโหลดทรัพยากร เดี๋ยวเราข้ามไปในตอนที่เราเข้าเกมไปเลยดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลา <laughs> มันนานมากแทบร้อง ตอนนี้เราก็เข้ามาตามหา monster อุ้ยตกใจไปเลย อะไรเนี่ย วิน้องมีกล่องอะไรอะ เกาะเหรอ อุ้ย อุ้ยอุ้ยหลบทันหลบทันอุ้ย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  อุ้ย อุ้ยอะไรเนี่ยโดนอะไรมา โอ้น้อง อย่าเพิ่งทำช้า อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยโดนโดนเจ็ดฉิว หลบทันเป็นไงล่ะ skill ของข้านั้นไปร่ำเรียนมาแล้วจากชายสี่หมี่เกี๊ยว
Copy that.
นี่ โฮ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 กดน้ำโค้กกินก่อนได้ปะรู้สึกชีวิตขาดน้ำตาลแล้วตะกี้นะ ฮัลโหล ฮัลโหล monster เฮ้ยเราเข้ามาแล้วนะในเขตมัน
Watch out.
อุ้ยไม่ไหวไม่ไหว เดี๋ยวเราออกมาก่อนนะมันเยอะเกินอ่ะเหมือนมันรุมเราอะไรอย่างเงี้ย อุ้ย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  อู้ โดนเมื่อกี้โดนเต็มเต็ม
Roger.
โดนนะโดนน้องนะ รู้สึกว่าเราโดนลุมนะตอนเนี้ย
Everything.
Be gone.
น้องเวล6นะ แต่เราอะเวล8รู้สึกว่าเราแบบ อุ๊ย อุ๊ย หมดแล้ว หมดแล้ว นี่แหละ คือคำไปเรียนมาแล้ววิชาจากราชาชายสี่หมี่เกี๊ยว เรายังต้องตามหานะ เพราะว่ามันยังเป็นภารกิจอยู่ เหมือนน้องจะมาแฮ็กเรา เราต้องตามหาน้องให้เจอ อุ๊ย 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 อุ๊ย
That must be the tunnel. We should get out of here.
เราเห็นน้องอยู่ข้างบน นี่ไง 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 น้องเข้ามาแฮ็กเรา ไม่ได้หรอก ฉันจะต้องจัดการกับแก เพราะว่าเจ้าของร้านข้าวมันไก่เขาฝากมา มาแล้วนะ เข้าเขตของน้องแล้ว ไอ้ตัวนี้หรือเปล่านะที่มันจะคืนชีพได้ อุ้ย อุ้ย ตกใจหมดเลย อุ้ย มันมาแบบ อุ้ย เรากัดเรานี่หว่า ไอ้เจ้าหนู โห เราต้องไปอัพ skill แล้วนะทุกคน ไม่ไหวอะ เวล8ของเรา น้องเวล6น้องยังแบบ ขนาดนี้ เราว่าถ้าเราเจอบอสแล้วเราเสร็จแน่เลยตอนนี้ โจร โจรครับ อุ๊ย
It seems like it divides the tracks.
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ปล่อยน้องลงมาข้าง ล่าง
We should keep it pressed down. Is there anything heavy enough?
ตอนนี้เราอยู่ทีมสำรวจนะ เราต้องสำรวจให้ครบว่าทีม monster เราอ่ะ
Can't go that way though.
มันไปอยู่ที่ไหนอ๋อเหรอ ผมย้อนสอนไม่ได้เหรอ ข้างล่างก็ได้วะ อุ้ย
Oh, is that the abandoned building material?
ใช่แล้ว ขยะก่อสร้าง เอง
This should be enough to press down the track divider.
เดี๋ยวต้องรีบไปนะทุกคน เพื่อที่จะได้เจอน้อง monster ไว้ ตอนนี้เรายังหาน้องไม่เจอนะ ไม่รู้ว่าน้องแบบอยู่ข้างล่างหรือเปล่า แต่น้องก็เข้ามาแฮกเรา อันนี้มันไม่ใช่รถไฟเนี่ย อ้อ รถไฟ ตกใจหมดเลย อุ้ย เหมือนเราโดนลุมอ่ะ อุ้ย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  ของแท้ หลบก่อนนะทุกคน อุ้ย โดนนะ เราโดน หลบไม่ทันเมื่อกี้อะ หลบไม่พ้น อุ้ย น้องวาร์ปออกมาได้อะ อุ้ย เราโดนลุมของจริงนะเนี่ย
I'm here. Be gone.
ขนาดเรา8นะทุกคน แต่เราโดนลุมของจริงอะ โอ้โห เป็นไงล่ะ เดี๋ยวเราเหลืออีกภารกิจเดียว เราก็จะกลับไปกินราเมงละ แต่เราต้องหาน้องให้เจอ ไม่รู้ว่าน้องอยู่ บนโลกไหน นี่เราเจอน้องแล้วนะ
That must be what's on this.
โอเค นะ แต่เราเจอน้องก่อนที่เราจะต้องไปเอาของ แต่เมื่อกี้เราก็เข้าไปเอาไม่ได้อะ มันบอกว่ามันย้อนสอนกลับเข้าไปไม่ได้ เดี๋ยวลองดูว่า ถ้าเราเสร็จภารกิจเนี้ยมันจะเปิดช่องให้เราอีกหรือเปล่า เดี๋ยว เธอจะรุมฉันอีกเหรอ อุ๊ย มีตังหล่นด้วยเมื่อกี้ ใช่ปะ โอ้โห รุนแรงมาก พ่อคุณ พ่อคุณ จบปะล่ะจบปะล่ะ จบปะล่ะ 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 เดี๋ยวเราไปดูกล่อง ไม่รู้ว่ามันจะบังคับเราออกไปหรือเปล่าหรือว่ามันจะให้เราไปเอากล่องก่อน ให้เราไปเอากล่องก่อนนะ โอเคตอนนี้เราเปิดกล่องแล้ว โอเค
It seems like it divides the tracks.
อ๋อ อ๋อโอเคเราเข้าไปเอากล่องได้แล้วนะ
We should keep press down.
เมื่อกี้มันเป็นลูกศรย้อนกลับ
Is there anything left?
อ่ะมันบอกให้เราไปดูอันนี้ก่อน มันแบบต้องดันน้องไป ชึบนี่แน่ โอเคฉันได้ของแล้วทุกคนเสร็จสิ้นภารกิจใช้สีหมี่เกี๊ยว
Mission complete.
อะไร เฮ้ยอะไรอะ เหมือนแบบว่าภารกิจสุดท้ายเราไอ้ตัวนี้จะเป็นบอสแล้วแหละ
Nice one, buddy. Copy that.
อุ้ย
Okay. Standing by.
โอ้ อุ้ยมันยิงเราอุ้ยนี่ฉันหลบได้เป็นไงล่ะสกิลทอง โอ้ ไงล่ะโดนทุกดอกก็บอกว่ารักกัน เออนี่ หลบได้ทุกดอกแหละ หลอกล่อมันมาก่อนนะ โอ้โหไม่ไหว ต้องลูกพี่เสื้อแดงเท่านั้นแล้วแหละตอนเนี้ย อุ๊ยเหมือนมันจะยิงอ่ะ นี่แน่ อุ้ย อุ้ยหลบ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 อ้ว อุ้ยโดน อุ้ย อ่า อู้น้องลุกแรงมากอ่ะเราหลบมันไม่ได้เลยอ่ะ
Nice try. Nicole, take a break.
โอ้โอเค เราต้องอยู่ห่างน้องเข้าไว้เพราะว่าน้องโจมตีเรารุนแรงมากตอนนี้ โอ้เฉียดฉิวเฉียดหัวเราไปเลยเมื่อกี้อ่ะ โอ้ย โอ้โห อุ้ย อย่าพึ่ง มนุษย์
I'm here.
มนุษย์อย่าเพิ่งทำเรา โอ้ สุดยอด โหเหงื่อแตกอยู่เหมือนกันนะเนี่ย น้องเป็นตัวอะไรอ่ะ เหมือนผักเลย ตอนนี้ภารกิจของเราได้เสร็จสิ้นลงไปแล้ว แล้วก็จะไปหาเจ้าของร้าน เพื่อที่จะบอกว่าภารกิจของเรานั้นมันเสร็จสิ้นไปแล้วนะเจ้าของร้านบะหมี่ ทำไมเป็นเพลงแบบนี้ ไม่นะ เพลงเพราะมากเวอร์ ฟังแล้วจะร้องไห้ไหมเนี่ย เนี่ย เราได้มาช้อปปิ้งกันแล้วนะทุกคน ตอนนี้ แล้วก็คือเราอาจจะต้องได้เสียตังค์ ดูแล้วก็ นั่นแหละ เสียตังค์อยู่ดีอ่ะ โอ้โห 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 ได้เสียตังค์จริง น้องทำให้เราดูแย่อะ ยังเรายังไม่พร้อมเปลี่ยนวันเกิด ตอนนี้เราก็ต้องออกไปทำภารกิจข้างนอกนะทุกคน เพราะว่าเราบอกแล้วว่าเรากลับมาเราจะไปกินบะหมี่ที่ร้านชัยศรีลุงตะกี้ เมื่อวานนี้เราไปแล้วร้านไม่เปิดวันนี้ลุงเปิด ปรากฏว่าอิตาลุงนั้นยังไม่เปิดร้าน นั่นไง วิวันนี้มันเปิดจริงด้วย วิขอสั่งข้าวหน่อยตะลุง นี่ นี่ ขอกินข้าวหน่อย เปิดแล้วเหรอ อุ้ย เห็นไหมล่ะ ฉันบอกแล้วว่าเมื่อวานนี้ลุงเขาไม่เปิดใช่ไหม วันนี้เขาก็เปิดเพื่อที่จะให้ฉันกลับมาจากภารกิจแล้วก็มากินข้าวที่ร้านเขา เห็นไหมล่ะ ได้กิน บะหมี่ลุงใช่ปะ เมื่อกี้น้องก็เกิดการเด้งออก เราก็เลยไม่รู้ว่าเมื่อกี้เราได้กินบะหมี่หรือเปล่า เดี๋ยวเรากลับไปสั่งบะหมี่ ขอพิเศษ เดี๋ยวรอน้องโหลดข้อมูลก่อน ไม่รู้ว่าการทดลองมันจบไปแล้ว แล้วก็ให้เราเข้าไปเล่นที่เกมจริง หรือว่ามันเด้งออกเพราะว่าเมมเราเต็ม เดี๋ยวเราดู อาจจะเป็นเพราะว่าเราอัดหน้าจอไปด้วย มันก็เลยทำให้ พื้นที่เราอ่ะมันยิ่งแคบลง ผู้ติดตามเราไม่ถึงพันสักทีอ่ะ เราก็มาไลฟ์ให้ทุกคนดูไม่ได้ เห็นไหม คนเต็มร้านเลยอย่างเงี้ย เราจะได้กินไหมเนี่ย โอ้โห สงสัยเมื่อกี้ได้กินไปแล้วแหละ เด้งออกขอเวลาส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยเหรอ โอ้โห เราชอบมาแอบดู มนุษย์เล่นมือถืออะ คนนี้ โอ้โห สงสัยได้กินไปแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวเอาเป็นว่า ตอนดึกเราค่อยมาเล่นอีกรอบนึง เพราะว่าแบตเราจะหมดแล้ว ลาก่อน ทุกคน เจอกัน EP หน้า